ข่าวด่วนครับทุกคน อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์สุดดีใจได้แต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องอีกครั้งนะครับ ก่อนจะไปฟังข่าวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ แฟนเพจของแม่จินตลาพูนลาภนะครับ ได้มาแชร์ข่าวจากช่อง YouTube ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปนะครับ เมื่อวานนี้ดีใจหนักมากกรี๊ดเลยกรี๊ดลั่นเลยนะครับ เมื่อวานนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ที่นี่ที่แรกเลย สุดดีใจนะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยขอบคุณพี่อุ้มอิ้มด้วย แล้วก็ดีใจที่ได้เขียนเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ แล้วก็แง้มๆครับบอกว่าเพลงนี้เนี่ย อาจจะแบบเซอร์ไพรส์มากบอกแค่นี้เลยเซอร์ไพรส์แล้วจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งกับแม่จินตลาฉีกออกไปนะครับ แล้วก็จะได้เห็นการแต่งเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ย ฉีกออกไปด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะเนื้อหาแบบดีมากนะครับ เป็นผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแล้วสุดท้ายก็โดนทิ้งแบบไร้ค่า นี่นะครับทุกคนนะซึ่งต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆสำหรับบทเพลงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ครับทุกคนแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยก็ได้โพสต์นะครับข้อความเอาไว้บอกว่าชื่อเพลงคือมาเป็นตะมวนแท้นะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ตั้งว่าสร้างผสมนองฮักนะครับแม่จินตลา X น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ featuring กันนั่นเองครับทุกคนน่าติดตามมากๆ ต้องบอกว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะประสบความสำเร็จมากๆครับกับการแต่งบทเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับทำลายสถิติระดับโลกไปแล้วนะครับสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยมิหนำซ้ำนะครับยังได้แฟนคลับของทางเกาหลีนะมาฟังเพลงนี้อีกด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าต้องยอมรับกับความสามารถการแต่งเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถูกที่ถูกทางถูกจังหวะครับมาให้ศิลปินอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร้องเนี่ยด้วยกระแสความแรงของน้องด้วยกระแสการตอบรับที่ดีของน้องนะครับทำให้เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็คือแบบโอ้โหพุ่งทะยานสู่หนึ่งในมาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำเอาเพลงเนี้ย ติดตลาดนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ก็น่าจะกำลังทะยานสู่ ยี่สิบ ล้านวิวในเร็วนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยติดชาร์ตอันดับโลกไปด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ปลื้มใจครับแล้วก็อุ้มอิมก็คือได้มีโอกาสสอบถามอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไปเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคือเกรงใจเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์คือแม่จินตลายังไม่ได้แง้มเลยอ่ะอุ๋งอิงก็ยังไม่ได้แง้มเลยว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่อุ้มอิมคืออยากรู้ไงเป็นตัวแทนชาวบ้านนะเรื่องชาวบ้านคืองานของเราอะไรแบบนี้ก็ต้องบอกว่ากระแส กระแสเนี่ยเกิดขึ้นเนาะตั้งแต่อุ้มอิ้มได้มีการอ่านข่าวคนแรกเลย ทุกคนต้องบอกว่ายูทูบเบอร์ไม่กล้าทำข่าวตามอุ้มอิ้มนะที่แม่จินตลาพูนลาภกับอุ๋งอิ๋งจะได้มาร่วม featuring กันหลายคนบอกว่าอุ้มอิ้มแชร์เพจปลอมนะอุ้มอิ้มก็ยืนยันนอนยันนะบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยไปเช็คมาแล้วไปเช็คมาดีแล้วว่าเพจจริงของแม่จินตลาที่มีผู้ติดตามเกือบล้านเนี่ยได้มาแชร์นะมาแชร์โพสต์ที่คุณบอกว่าเป็นเพจปลอมเนี่ยใช่ไหมฮะทุกคนตอนนั้นคือมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในด้านที่บอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยไปแชร์เพจปลอมอ่ะทีนี้ก็คือความจริงแล้วนะยืนยันแล้วจากปากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับแล้วก็ยืนยันจากแฟนเพจแม่จินตลาพูนลาภแล้วก็ยืนยันนอนยันจากบอสโจนะครับที่ได้มีการวิดีโอคอลหาทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ต้องบอกว่าบางทีเนาะ คือการที่เราได้ข่าวมาเร็วหรือว่าการที่เราพูดข่าวเร็วเนี่ยบางทีอุ้มอิ้มก็หวั่นเหมือนกันว่าตัวเองจะ สื่อสารข้อมูลไปถูกหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสเช็คแล้วว่านี่คือแฟนเพจของแม่จินตลาพูนลาภที่ได้มีการ ใช้งานจริงนะครับแอดมินก็ใช้งานจริงอะไรที่เราสังเกตคือเราไม่รู้หรอกว่าเพจแม่จินตลาอันไหนเพจจริงเพจปลอมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพจจริงเนี่ยที่ที่เหมือนที่เขายืนยันว่าเป็นเพจจริงเนี่ยก็คือมีผู้ติดตามเกือบล้านแล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยได้ไปเช็คดูแล้วเราเช็คดูจากอะไรจากวิดีโอที่เขาอัพครับทุกคนถ้าเป็นก๊อปปี้เนาะก็จะเป็นแบบภาพแตกๆหน่อยแต่อันนี้คือภาพจริงคมชัดนะแปลว่าแอดมินเขาใช้จริงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ขอบคุณมากๆนะครับแฟนเพจแม่จินตลาพูนลาภก็ได้มีการมาแชร์ข่าวของอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปนะครับปลื้มมากทุกคนคอมเมนต์ดีๆนะคอมเมนต์ดีๆนะเดี๋ยวแม่จินมาอ่านนะ <laughs> นะครับเพลงนี้ครับทุกคนถือว่าเป็นเพลงที่ฉีกแนวออกไปเลยนะครับสำหรับอาจารย์แต่งเพลงอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับที่อาจารย์ก็ได้เผยกับอุ้มอิ่มนะว่าเพลงนี้ตัดท่อนประหารออกไปนะครับแต่อาจารย์บิ๊กเนี่ยเล่นคำเอาครับเปลี่ยนจากทำนองเดิมๆด้วยนะครับเนื้อหาแบบดีครับเป็นผู้หญิงที่ทำดีกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วสุดท้ายโดนทิ้งแบบไร้ค่าเลยนะครับก็โอ้โหน่าติดตามมากๆสำหรับเพลงนี้แล้วก็อิ่มมองว่าเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนเซอร์ไพรส์ที่ แม่จินตลา นะครับซึ่งต้องบอกว่าเสียงเอกลักษณ์อยู่แล้วเนี่ย เสียงที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยมีเอกลักษณ์แค่ไหนนะครับแล้วก็ได้มา featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งที่โอ้โหเสียงที่แบบ โคตรจะมีเอกลักษณ์อะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับน้องก็คือแบบนะอย่างที่เราทราบกันดีว่าไม่ว่าจะร้องไม่ว่าจะรำอุ๋งอิ๋งเอาอยู่หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มารอติดตามกันสำหรับเพลงนี้แล้วก็มา support กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะสำหรับแม่จินตลาแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคนบอกว่าอ่ะรอชมทุกผลงานนะครับไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะออกเพลงไหนมานะครับเราก็รอชมรอแชร์รอเชียร์แล้วก็รอดันเพลงนี้ให้ทะลุหนึ่งในมาแรงแล้วก็คิดว่านะเพลงนี้ชาวต่างชาตินะเอาไป react อีกเช่นเคยนะครับเพลงนี้เนี่ยน่าจะปล่อยในช่องของอ่าพี่จินตลาพูนลาภหรือจินตลาชาแนลเนาะทุกคนที่หลายคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะติดตามนะครับ ซึ่งอุ้มอิ้มก็มองว่า นะไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหน ทุกคนก็คือแห่กันเข้าไปดูเข้าไปเชียร์เข้าไปชมน้องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะเอาเป็นว่าสำหรับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ น่ายินดีนะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็คือดีใจที่ได้มีโอกาสแต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ข่าวนี้เดี๋ยวพี่อุ้มอิ้มจะเอาไปอ่านในในรายการของคนลูกทุ่งอีกนะครับ ให้คนฟังทั่วประเทศเนาะขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มากที่เผยกับอุ้มอิ้มเป็นที่แรกนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ อาจารย์น่ารักมาก อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ แล้วโสดด้วยนะ <laughs> ขออนุญาตนะอาจารย์บิ๊กนะฮะ ก็นะครับอาจารย์บิ๊กน่ารักมาก แล้วก็ ขอบคุณเนาะที่มีอะไรก็ส่งข่าวข่าวสารตลอด อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คนหนึ่งเลย เพราะว่าน้องก็คือ เกือบเคยไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้วเรียนลำนะครับเนาะเรียนร้องเรียนลำนั่นเอง อยู่บ้านใกล้กันห่างกันไม่กี่กิโลนะเห็นเห็นหลายคนบอกนะครับ และ ช่วงที่อุ๋งอิ๋งไปร้องเอื้อนฮักนางเอกน้อยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็คือไปคุมห้องอัดกันเลยทีเดียวประสบความสำเร็จครับ ดังทั่วโลก สำหรับเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อย และตอนนี้ก็เป็นเพลงเปิดตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเอง นะครับสำหรับเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อยนะครับ ก็รอเชียร์รอแชร์รอชมครับสำหรับเพลงนี้นะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์โอ้โหแต่งเพลงคือแบบ โอ้ยทุกคนต้องบอกว่าโพสต์ทุกวันนะครับ เกี่ยวกับการแต่งเพลงให้กับศิลปิน คือศิลปินมาให้อาจารย์บิ๊กคือแต่งเยอะมากนะครับแล้วเพลงที่ปล่อยออกมาทุกเพลงคือเปรี้ยงนะครับเปรี้ยงจริงนะฮะเนาะด้วยการแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์บิ๊กด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยงานเยอะมากนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ